ช่วงสาระจานโปรดสนับสนุนโดย นูโทรเพล็กโอริโกพลัส
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระจานโปรดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูน้ำพริกปลาทูอนุบาล โอ้โหปลาทูเสริมแคลเซียมนะคะสำหรับเด็กๆ พระเอกของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ หมออ้อมแอบเห็นกระเทียมอยู่ในเครื่องปรุงค่ะ แล้วเราไม่ค่อยเจอบ่อยๆในอาหารสำหรับเด็กนะคะ ก็เลยจะนำมาเป็นพระเอกในวันนี้ เราไปดูคุณประโยชน์ของกระเทียมกันค่ะ กระเทียมที่เราเห็นในท้องตลาดนะคะ ก็มีทั้งกระเทียมไทยและกระเทียมจีนค่ะ ค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ ที่ไม่ชอบกลิ่นฉุนของกระเทียมเลยหมออ้อมขอบอกประโยชน์ไว้ก่อนนะคะ ว่ากระเทียมเนี่ยก็คล้ายๆหัวหอมค่ะ ความฉุนเนี่ยนะคะก็คือป้องกันเรื่องหวัดได้นะคะ ในเด็กที่เป็นภูมิแพ้หรือกำลังเป็นหวัดอยู่ การได้กลิ่นของกระเทียมหรือการกินกระเทียมเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการอย่างนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะสำหรับแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ในกระเทียมเนี่ยนะคะ มีคุณประโยชน์มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซเลเนียมนะคะ เป็นหนึ่งในวิตามินที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังมีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์หรือที่เรียกกันว่าโอลิโกฟรุกโตสนะคะ มีประโยชน์ต่อการปรับสมดุลของแบคทีเรียตัวดีๆในลำไส้ค่ะ นอกเหนือจากจะกินแล้วนะคะ ยังใช้ทาภายนอกได้ด้วยค่ะ กระเทียมสามารถเอามาถูรักษาโรคกลากเกลื้อนนะคะ หรือโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรัง บางคนนี่อาการดีขึ้นเลยล่ะค่ะ การเลือกซื้อกระเทียมนะคะ ในลักษณะของกระเทียมไทยที่เขามักจะมัดจุกมาเนี่ยนะคะ ก็เลือกที่หัวเต่งตึงนะคะ สะอาดและดูไม่เป็นเชื้อราค่ะ ส่วนกระเทียมจีนเนี่ยเราก็จะดูง่ายหน่อยนะคะ สีสันก็จะเป็นสีเหลืองนวลๆอย่างนี้นะคะ ไม่มีรอยดำนะคะ แล้วก็ไม่มีเชื้อราค่ะ
ช่วงหกขวบแรกร่างกายและสมองมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว คุณแม่สามารถให้อาหารเสริมควบคู่กับอาหารมื้อหลักเพื่อลูกน้อยจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมวัยค่ะ